เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ เบื้องหลังได้ผลไม้มาแล้วนะครับ มันแจวสองแตงกวาหนึ่งข้าวโพดสอง แครอท แตงโมนะครับ ทำความสะอาด แช่ไว้ก่อน แช่ด่างทับทิมไว้ สารแตงนะครับ ลูกยาวตัวนี้ สารแตง ปอกเปลือกไว้ ปอกข้าวโพดด้วย นางทองคอยแล้ว เย็น ไป อาบน้ำแต่งตัว ไป กินเลี้ยง บุฟเฟ่ โอ้ยหนักไปไหล เอาค่อยค่อยค่อย จะไหวไหมเนี่ย เอา มา มามา มา เอ๊ะ โอ้ใส่ยางตัวนี้ไหม จะพูดทำได้บุรีเด้อ ไม่ธรรมดาถอยมามา มา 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 เอาใส่ตัวขึ้น ถอย ขณะรอนะครับผม เบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลัง โอ้ ดาวดาว ชัดเจนดาวครับผม โทษครับ HBD คุณแม่อายนะครับผม
ทักทายนะคะคุณแม่ ผม ไม่งอกนะ แม่น้อย
<laughs>
<laughs> โอ้ผม
ผมอินเตอร์ครับผมอินเตอร์
สีทองเด้อแม่น้อยคุณแม่นะคะคุณแม่ผมเขาสีทองนะคะ ส่งตรงมาจากแม่ปูนะคะนี่ มาเลยจ้านะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ปูสารรัตน์ด้วยนะคะคุณแม่ ที่ทำผมหมามาให้เชอรี่ได้ใส่นะคะคุณแม่ ดูเด้อนะคะลูกสาวนะคะสาวผังคาเนาะแม่ยุ้ยเนาะคุณแม่ เพราะว่ามาจากไกลเลยนะคะนี่
โอ้ เก็บงานละเอียดมากครับผมเก็บทุกมุมเลยครับเก็บงานละเอียดมากครับ
<laughs> แม่หน่อยคะสาวมาจากประเทศฝรั่งเนาะเนาะแม่หมีเนาะคุณแม่มาจากต่างแดนเด้อนะคะนี่
มันแจวข้าวโพด
เหมือนเด็กมัธยมเลยนะคะแม่หน่อยเนาะ
แตงกวานะครับ แครอทแตงโมนะครับผมครบเลยวันนี้นะครับผม
<laughs>
กล้วยครับครบเลย
ข้าวต้มมัดนะคะข้าวเหนียวนึ่งนะคะแม่ สวัสดีนะคะสวัสดีคุณแม่
ครบเลยครบ
ซันนี่ ใช่ไหม
ใช่
สวัสดีคุณแม่ซันนี่นะคะเชอรี่สวยจังเลยกราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่
สวัสดีจังสวยเลยคือ
วันนี้เด็กอินเตอร์เนาะคุณแม่พ่อพายนะคะวันนี้เด็กอินเตอร์นะคะแม่ แม่หน่อยคะเชอรี่ผมไม่งอกค่ะแต่เชอรี่ทำไฮไลท์ค่ะนะคะแม่ปุ๊นะคะ กำลังตั้งใจกินนะคะอยากฟังเพลง สามเพลงร้อยจ้างนะคะแม่หมีคุณแม่
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยวเชอรี่จะหันอันนี้เนาะ เชอรี่จะหันหลังให้นี้นะคะแม่หมีคุณแม่ แม่ร่วมอวยพรคุณแม่อายได้นะคะคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่หลายโลแล้วนะคะแม่นะ ใช่ค่ะแม่ก็สวยนะคะแม่ ได้ไปกินข้าวเหนียวนะคะแม่ ข้าวเหนียวหลายกิโล น้องเชอรี่มีเพื่อนเชอรี่คงดีใจมากเลยค่ะคุณแม่ก็สวย เพื่อนกินอยู่ เคยกินเนาะ ไปที่ดินอยู่ใกล้จะตามมาเลยนะ
<laughs>
นะคะก็ไม่น้อย <coughs> ไม่น้อยเอามาฝากตาน้อยเลี้ยงเด้อนะคะแม่
มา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 กินผลไม้ด้วยกัน
เชอรี่จะได้มีเพื่อนนะคะ รู้ว่ากินผลไม้ ลงเข่งไม่ต้องให้กินแล้วเหนื่อยค่ะนะคะแม่
<laughs>
ไว้ขอตัวก่อนนะคะ ใกล้แล้วเชอรี่สู้ๆ ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวนั่งเฝ้า
กินแล้วนอนเลยบ่
เดี๋ยวนั่งเฝ้าไม่ต้องให้นอนเลยเด้อตาหน่อยเอา
<laughs>
ตาหน่อยเด้อตาหน่อย เต้นเพลงลิซ่าไหมเชอรี่นะคะ
ลิซ่า
ไม่อาย
ลิซ่าลิซ่า
ไม่ต้องให้ รอบ
เห็นเด้อ
ฮะ
เห็นด้านข้างนิดหนึ่งเด้อ
ไม่ต้องให้รอบดึกเด้อตาหน่อยเอ้ย
<laughs>
ให้นอนเลยเด้อลี่ให้กินอิ่มกินอิ่มแล้วก็นอนเลย ชอบให้ อันนี้เด้ชอบให้กินเยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะนี่ที่ให้
เอาจน นางเข้าใจว่าถ้าได้วันไหนใส่ชุดสวยนางจะ หวานปาก <laughs> นางรู้เลยว่าหวานปากแล้วนางว่าได้กินแน่วันนี้
ได้กินแน่
ของอร่อยอร่อยเนี่ย
มองดีเหมือนคนต่างชาตินะเนี่ย นะคะแม่หน่อยไม่ธรรม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ